ชายหนุ่มดึงเศษเหล็กออกจากยางรถยนต์แล้วค้นพบโอกาสทางทำธุรกิจใหม่ที่ยิ่งใหญ่เขาเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถเนื่องจากจำนวนรถที่มาที่ไซต์ก่อสร้างลดลงเขาจึงไม่มีแหล่งเศรษฐกิจอื่นแม้แต่ไปคุยที่ไซต์ก่อสร้างก็ยังถูกลากออกไปไปแจ้งความที่โรงพักก็แล้วแต่ขนาดตำรวจก็ไม่ปกป้องเขาเพราะนี่คือแหล่งทำธุรกิจแรกที่เมืองหาได้ยากเมื่อแจกูหมดหวังก็มีรถคันหนึ่งยางแบนมาซ่อมที่ร้านไม่มีรายได้มาหลายเดือนแล้วเห็นว่าอีกฝ่ายมีเงินมากแจกูเลยเปิดปากขอเงิน 500,000 วอนแม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ต้องการแต่ก็ต้องถูกบีบบังคับอย่างง่ายดายจากนั้นแจกูก็ดึงเศษเหล็กที่ติดอยู่ในยางรถออกเขาเดาว่ามันหล่นจากรถบรรทุกที่ไซต์ก่อสร้างจึงรีบหยิบไฟฉายส่องตรวจดูทั่วๆอย่างที่คาดไว้เขาพบชิ้นส่วนเหล็กที่คล้ายกันจึงมีความคิดที่ยิ่งใหญ่ในใจของแจกูเขาเก็บเศษเหล็กตามถนนแล้วคลายออกตามท้องถนนไม่ไกลจากบ้านเขาอย่างไรก็ตามทุกคนคิดว่าสิ่งนี้ถูกทำหล่นที่ไซต์ก่อสร้างใกล้เคียงเช้าวันรุ่งขึ้นแจกูถูกปลุกโดยภรรยาของเขาแน่นอนมีรถยนต์ยางแบนผ่านมาเห็นอีกฝ่ายแต่งตัวเหมือนCEO แจกูก็โลภอีกแล้วฝ่ายตรงข้ามเห็นแจกูมีพฤติกรรมที่ดีไม่เพียงแต่ไม่จู้จี้แต่ยังให้ทิปเขาอีกด้วยเห็นธุรกิจนี้หากินได้ง่ายภรรยาของเขาอดยิ้มไม่ได้แต่ไม่กี่วันต่อมาธุรกิจยังคงตกต่ำเหมือนเดิมแจกูรีบมาที่ข้างถนนพบว่าเศษเหล็กถูกรถบรรทุกขนาดใหญ่ผลัดออกไปหมดดังนั้นแจกูจึงตัดสินใจ up level เศษเหล็กระหว่างที่มีกำลังหลับอยู่เขาไปแก้จำนวนเศษเหล็กที่เขาได้ทำใหม่บนถนนไม่คิดว่าเขาจะถูกภรรยาของเขาจับได้ภรรยาของเขาบอกว่ามันเป็นการกระทำความผิดทางอาญาแต่แจกูบอกว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นเราก็จะอดตายแต่แจกูยังถือว่ามีเหตุผลแค่ทิ้งเศษเหล็กตามถนนใหญ่แถมยังมีป้ายลดความเร็วอยู่ข้างๆหลีกเลี่ยงเกิดเหตุการณ์อันตรายตั้งแต่อัปเกรดเศษเหล็กมาธุรกิจก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆได้รับเงินมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่ามีที่กังวลตอนนี้ได้เห็นเม็ดเงินก็ดีใจด้วยวันหนึ่งรถCEO ที่ไซต์ก่อสร้างยางแตกได้ยินมาว่าช่างซ่อมจะมาในอีก2 ชั่วโมงเธอจึงไปที่ร้านแจกูอย่างไม่เต็มใจเนื่องจากความแค้นในครั้งก่อนช่างซ่อมจึงเสนอให้จ่ายในราคา2 เท่าในตอนที่รอผู้จัดการคุยกับภรรยาที่ทำงานอยู่ข้างๆรู้ว่าค่าตอบแทนของสินค้าแฮนด์เมดแต่ละชิ้นเพียง5 วอนเธอจึงหยิบออกมาอย่างไม่เห็นแก่ตัว10,000 วอนขอให้ภรรยาของแจกูหยุดงาน1 วันนี่ไม่แค่ไม่ขอบคุณนะแต่ยังถูกแจกูขอเงินค่าซ่อมรถ 2.6 ล้านแม้ว่าจะไม่ได้ขาดเงินแต่ก็แปลกใจมากกำลังให้เหตุผลแล้วมีของแจกูก็มาพฤติกรรมยิ่งอึดอัดมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าผู้จัดการไปเปิดท้ายรถอย่างไม่เต็มใจแล้วให้เงินสดพวกเขาก่อนจะไปเธอไม่ลืมแม้แต่จะบอกพวกเขาเพราะพวกเขาอยู่อย่างผิดๆจึงเงยหัวขึ้นไม่ขึ้นสักทีธุรกิจที่ดีทั้งคู่ก็สูญเสียความเป็นมนุษย์ไปด้วยได้อัปเกรดเศษเหล็กอีกแล้วแต่ในคืนนั้นความลับของพวกเขาถูกเปิดเผยเฮ้พวกนายมาทำอะไรที่นี่ทุกคืนก็มาดึกทุกทีคู่นี้ไปวางเศษเหล็กกลางถนนดังนั้นรถทุกคันที่ผ่านถนนเส้นนี้จึงมียางแบนแต่มีร้านซ่อมรถในบริเวณใกล้เคียงพวกเขาไม่ว่าแจกูจะขอราคาสูงแค่ไหนอีกฝ่ายก็ต้องให้เงินอย่างน้อย1 วันเขาก็สามารถทำเงินได้มากเท่ากับเดือนก่อนภายในเดือนที่สั้นๆชีวิตของทั้งสองคนเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดของที่ไม่กล้าซื้อมาก่อนหน้านี้ตอนนี้กำหนดเป้าหมายได้ในพริบตาว่าความโลภของมนุษย์นั้นไม่มีก้นบึ้งแต่ความโลภของมนุษย์นั้นไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเศษเหล็กแจกูจึงใช้สว่านเจาะรูบนถนนแล้วตอกเศษเหล็กลงไป เศษเหล็กเหล่านี้ดึงออกง่าย ท่านทั้งสองจึงคิดวิธีอื่น ใช้ค้อนทุบ ด้วยวิธีนี้จะทำให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ตอนแรกเสียบไว้แค่ไม่กี่ตัว แต่ธุรกิจก็ดีขึ้น ขนาดยางอะไหล่ยังไม่เพียงพอในการซ่อม ในค่ำคืนหนึ่ง เพราะฝนตกอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ ทั้งคู่กำลังจะไปวางเศษเหล็ก ทันใดนั้นรถตำรวจก็ปรากฏขึ้น ลากแจกูออกไปอย่างโกรธเคือง แล้วถ่ายรูปออกมาใบหนึ่ง ปรากฏว่าลูกสาวของชีโอหาย แต่ในวันที่หายตัวไปชีโอได้นำรถของเขาไปซ่อมที่บ้านของแจกู พวกเขาเห็นด้วยตาตนเองว่ามีเงินสดอยู่ในรถเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้การบริโภคของทั้งคู่ก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเร็วๆนี้ตำรวจเลยสงสัยพวกเขา แม้จะไม่ใช่เรื่องวางเศษเหล็กก็ตาม แต่แจกูยังสั่นอยู่ โชคดีที่ตำรวจไม่พบอะไรเลย ไม่นานก่อนที่แจกูจะถูกปล่อยตัว ระหว่างทางกลับ ตำรวจพาเขากลับบ้าน ผ่านไปครึ่งทางเขายังบ่นเรื่องแจกู ถามคนในสังคมล่างอย่างเขา ทำไมไม่ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ คนวัยนี้ควรมีสมองบ้าง ฉันก็ไม่เข้าใจ ก็เพราะคุณเป็นแบบนี้จึงโดนรังแก
사장 형제한테 가르쳐야 되는 거 아니야.
ไม่มีครอบครัว ไม่มีอะไรเลย แล้วใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ อย่าปล่อยให้คนยุ่งๆอย่างผมวิ่งไล่ตามเลย
저기 막 불려다니게 만들지 좀 마시고.
เป็นแบบนั้นพรมแดนของแจกูถูกทำลาย หลังจากกลับมาเขาก็ค้นคว้าวิธีเพิ่มประสิทธิภาพของเศษเหล็กทันที ในเวลาเดียวกัน ตำรวจที่ยังสงสัย เลยไปตามหาคนซึ่งเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ที่มีปัญหากับแจกู มุนสงสัยว่า เพราะสินค้าของฉันเพิ่งถูกแจกูซื้อไป นี่เดิมก็ใช้จนหมดแล้ว เรื่องนี้มันดูไม่ค่อยสาเหตุสมผลเท่าไหร่ ทั้งสองคนจึงคอยเดินด้อมๆมองๆ ผลัดกันดูทุกย่างก้าวพอค่ำแล้ว มุนก็พบว่าภรรยาของแจกูกำลังขี่จักรยานของเธอออกไปคนเดียว ปรากฏว่ามีปกป้องสามี จึงได้เจรจากันไว้ล่วงหน้า สามีรับซ่อมรถ เช่นนั้นแม้จะถูกจับได้ แล้วระหว่างทั้งสองคนมีแค่คนเดียวที่ยังปลอดภัย จู่ๆมุนก็ค้นพบทุกอย่าง แต่มุนไม่เปิดโปงพวกเขา แต่ไปหามีแจกูเป็นการส่วนตัว ใช้สิ่งนี้เพื่อข่มขู่เธอ แล้วทั้งสองก็คุยกันเป็นการส่วนตัวที่ริมแม่น้ำ ในคืนนั้นภรรยาน้ำตาท่วมสำหรับการทำเงินพวกเขาสูญเสียจิตสำนึกของพวกเขา ตอนนี้ยังสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแล้ว วันนั้นเมื่อแจกูกำลังซ่อมรถของเขา จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังมาแต่ไกล เกิดเหตุรถอุบัติเหตุข้างทาง แจกูกลับไม่รีบเข้าไปช่วยชีวิตคน แต่ค่อยๆคลานไปตามทางสังเกต ปรากฏว่าอุบัติเหตุเกิดจากการตอกเศษเหล็กบนถนน และนี่คือเศษเหล็กที่เขาตอกลงเพื่อประโยชน์ของกิจการที่ดีของเขา แต่ตอนดึงเศษเหล็ก แล้วคนในรถก็ลงจากรถ ผู้ชายที่เห็นแจกูตื่นตระหนก จากนั้นก็รีบวิ่งหนี แจกูกลัวว่าเรื่องจะถูกเปิดเผยเขาเลยไล่ตามไป จู่ๆก็มีเสียงมาที่ท้ายรถ แจกูรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงหนี ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ค้ามนุษย์ เขาเป็นคนลักพาตัวลูกสาวของชีโอ แจกูบังเอิญกลายเป็นฮีโร่ นักข่าววิทยุมาสัมภาษณ์เขา เพราะเหตุนี้ด้วย ที่พ่อตาดูหมิ่นแจกูอยู่เสมอ จู่ๆก็ไม่ถ่มน้ำลายยกย่องเขา นี่คือครอบครัวที่แท้จริง รู้ว่าประธานขอบคุณแจกูด้วยเงิน 500 ล้านวอน พ่อตาก็รีบพาทั้งครอบครัวมาหา ขายร้านซ่อมรถราคาเพียง 30 ล้านวอน เพิ่มขึ้นเป็น 70 ล้านวอนเพื่อขายให้แจกู ไม่คิดว่าแจกูจะยอม แล้วพูดประโยคที่ลึกซึ้งมาก จะไม่หลอกลูกสาวในฐานะพ่อได้อย่างไร
조심스럽게 시켰어, 너희 아버지께서.
ไม่แม้แต่จะเป็นผู้กระทำผิด ต่อจากนี้ไปในที่สุดแจกูก็ใช้ชีวิตแบบเศรษฐีพาเมียไปเที่ยวที่หรูๆไม่ใช่แค่อัปเกรดโรงงานแต่ยังซื้อรถคันแรกในชีวิตของเขาทุกครั้งที่มีคนเดินผ่านเขาก็บีบกุญแจรถให้ส่งเสียงแค่กลัวคนจะไม่รู้ว่านี่คือรถของเขาอันที่จริงเขาก็ทำเกินไปหน่อยทั้งหมดเป็นเพราะเศษเหล็กดังนั้นพวกเขาจึงทำต่อไปมีชื่อเสียงในการช่วยชีวิตคนมาก่อนธุรกิจก็เติบโตขึ้นทุกวันจู่ๆวันหนึ่งแจกูได้ยินหญิงตั้งครรภ์ในเมืองถูกทำร้ายที่เกิดอุบัติเหตุสาเหตุเพราะเศษเหล็กของเขาแจกูก็นั่งเงียบๆข้างถนนตอนนี้หัวหน้ามุนผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดหาอะไหล่รถยนต์มาปรากฏว่าหญิงมีครรภ์ถูกทำร้ายเป็นสมาชิกในครอบครัวของเขามุนรู้ความลับของแจกูแต่ก็ไม่โทษเขาแค่พูดประโยคเดียว
네. 그냥 집구석
กลับบ้านไประเบิดยางของคุณชักคำนี้ปลุกอารมณ์แจกูมากเขาจำได้ว่าภรรยาของเขาเคยถามเขามาก่อนเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนรู้ความลับของพวกเขาและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาภรรยามักจะออกไปข้างนอกตอนกลางวันจะไปไหนก็นานกว่าจะกลับตอนนี้แจกูคิดออกแล้วระหว่างทางกลับบ้านแจกูเห็นมีกำลังตอกเศษเหล็กบนถนนเขาเจ็บปวดในรถในที่สุดก็รู้ตัวว่าผิดเนื่องจากธุรกิจดีขึ้นถึงแม้จะทำเงินได้แต่ศีลธรรมก็ถูกกัดเซาะไปวันๆทั้งสองคนก็สูญเสียมโนธรรมเช่นกันจากลิงข้างถนนจนกลายเป็นชีวิตที่มั่งคั่งแล้วไม่มีใครจำวันที่ผ่านมาแล้วแจกูก็ไปดึงมันออกคนเดียวแต่เศษเหล็กติดแน่นเกินไปแต่จำนวนก็เยอะมากวันถัดมาแจกูขับรถบรรทุกทะลุทะลวงไปทุกจุดที่มีเศษเหล็กแล้วรีบมุ่งไปร้านซ่อมรถหนังจบตรงนี้ฉันก็เคยไปวางเศษเหล็กเหมือนกันหากใครเกี่ยวข้องก็ขออภัยด้วยทั้งหมดเพื่อประโยชน์ของการมีชีวิตรอดเผชิญกับอำนาจของเงินฉันแน่ใจว่าทุกคนก็จะทำแบบเดียวกัน